ของเรานั้นเป็นไปด้วยความสงบ ไม่เบียดเบียนศาสนาอื่นมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งทางโลกตะวันตกยอมรับว่า พระพุทธศาสนาของเรานั้น เป็นศาสนาแห่งสันติภาพ ประการที่สามปาติโมกเขจะสังวโร แปลว่าการให้สำรวมในศีลเอาไว้ ก็คือถ้าใครรักษาศีลห้าก็ให้ระมัดระวังรักษา ศีลทั้งห้าข้อให้ครบถ้วนบริบูรณ์ หรือผู้ใดรักษาศีลแปด ก็ระมัดพึงระวังรักษาศีลแปดให้ครบถ้วนอยู่เสมอ หรือท่าน ที่จะรักษาศีล10คือเป็นศีลของสามเณรก็รักษาศีล10ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ หรือผู้ที่รักษาศีล227ข้ออย่างพระภิกษุสงฆ์ ก็พึงระวัง รักษาศีลของตน อย่าให้ด่างพร้อย ถ้าหากทำได้เช่นนี้แล้วก็นับว่าเป็นวิธีการหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ประการที่สี่มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิงแปลว่ารู้จักประมาณในการบริโภค คือไม่กินจนเกินพอความพอดี ร่างกายของคนเรานั้นโดยระบบแล้วจะต้องมีระยะเวลาในการกำจัดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆออกไปในร่างกาย ของเรา เพื่อทำให้ร่างกายผ่องใสกระปรี้กระเปร่าอยู่เสมอ มีอายุยืนยาวได้ แต่ถ้ากินอย่างเดียวไม่รู้จักประมาณตน ร่างกายของคนเรานั้นก็จะมีสารตกค้างอยู่ในร่างกาย มาก สุดท้ายก็ไม่สามารถจะกำจัดออกไปได้ ก็ตกค้างอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายทำให้เกิดโรคต่างๆเช่นโรคความอ้วนปวดข้อปวดเข่าหรือจะเป็นโรคต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทราบดีกันอยู่ว่ามีการแพร่ระบาดของโรค โควิด -19 อันนี้ก็เป็นต้น ประการที่5ปันตัญจะสยนาสนังแปลว่ารู้จัก อาศัยอยู่ในที่สงบ สงัด ก็คือชีวิตของคนเรานั้นก็จะมีแต่ความวุ่นวาย โดยเฉพาะ ญาติโยมทั้งหลายที่จะต้องมี ภาระในหน้าที่การงานต่างๆก็จะเกิดความวุ่นวายขาดความสงบสงัด คือบางครั้งเราทำงานจนเกินไป จนไม่มีเวลาที่จะ พักผ่อน ทำให้ร่างกายนั้นเกิดสภาพอ่อนล้า พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า แม้ร่างกายของเรา จะอ่อนล้าแต่ถ้าจิตใจของเราเข้มแข็ง ก็สามารถที่ จะสู้ นะ สิ่งต่างๆหรือความอ่อนล้าของร่างกายได้ คืออย่าให้ปล่อย ร่างกายของเราให้ล้าแต่รวมทั้งจิตใจด้วยก็จะทำให้ไม่สามารถ ที่จะต่อสู้ หรือว่าดำเนินชีวิต ไปได้ ดังนั้นแล้วเราทั้งหลาย จะเกิดความสงบได้นั้นจะต้อง ฝึกจิตฝึกใจด้วยการทำสมาธิ ให้สงบนิ่งจึงจะได้พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าจะเหนื่อยมากแค่ไหนถ้าจิตใจของเราได้พักผ่อนแล้ว ก็จะสามารถ ทนต่อสิ่งรอบข้างความวุ่นวายต่างๆได้ ถ้าใครไม่รักษาจิต ให้ดีทุกวันนี้ ยิ่ง ในช่วงวิกฤตนี้ถ้าใคร ทนอยู่กับวิกฤตนี้ได้ รักษาจิต รักษาใจของตนเองได้ก็จะอยู่รอดผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นแล้ว สภาพจิตสภาพใจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้มา สร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาจิต ในช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้ ส่วนประการสุดท้ายคือประการที่ 6 พระองค์ทรงตรัสว่า อธิจิตเตจะอาโยโค แปลว่าการทำ หมั่นทำสมาธิ อยู่ เสมอเนืองๆเพื่อเป็นการชำระจิตใจของตนให้ผ่องใส ก็คือตั้งอยู่ในความดี ตั้งอยู่ในสมาธิ สิ่งต่างๆจะสำเร็จลงได้ด้วยดีนั้นก็ต้องใช้สมาธิสติปัญญา สิ่งเหล่านั้นจึงจะประสบความสำเร็จ พระพุทธองค์ทรง เน้นถึงเรื่องสมาธิสมาธิ นั้นทำให้เกิดปัญญาเกิดความสว่าง เกิดความนิ่ง ต่างๆถ้าคนไม่มีสมาธิขาดสติ ไม่ว่าทำสิ่งใดก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นแล้ว จงทำจิตทำใจให้ทุกคนเป็นสมาธิ มาฟังธรรมวันนี้ ก็เกิดสมาธิ ในเบื้องต้น ถึงว่าไม่ได้เกิดสมาธิในเบื้องสูง คือฌานสมาธิ ดังนั้นแล้ววันนี้นั้นทุกคน ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว ก็ทำให้ทุกคน เกิดความสุขความอิ่มเอบ อิ่มใจ ที่ได้มาฟังธรรม ดังนั้นในวันมาฆบูชาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงประกาศอุดมการณ์ วิธีหลักการและวิธีการในทางพระพุทธศาสนา แต่สิ่งสำคัญที่สุดในทางพระพุทธศาสนาพระองค์ ทรงประกาศว่า พระนิพพานถือว่าเป็นสูงสุด ใครที่จะสามารถเข้าถึงได้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล และในวันนี้นั้น พระพุทธองค์ก็ทรง ให้รักษาสำรวมกายวาจาใจ ไม่ว่า ใน สำรวมกายวาจาใจก็คือในประการแรกก็คือการละ ความชั่ว ทำความดีและทำจิตใจให้ผ่องใส ดังที่อาตมาภาพได้ประกาศในเบื้องต้นก็คือ สัพพปาปัสสะอาการนังก็คือการทำความดี ละชั่ว ประการที่สองก็คือ กุศลสูปสัมปทา ส่วนประการที่สาม ส่วนประการที่สองคือ สัพพปาปัสสะอากะ ลืม จน โทษที ประการแรกก็คือสัพพปาปัสสะอาการนังส่วนประการที่สองก็คือกุศลสูปสัมปทา ส่วนประการที่สามก็คือสิตจิตตปริโยทปนังในเบื้องต้นที่อาตมายกเป็นขึ้นบทเป็นบทอุเทศ ก็ให้ทุกคน จงนำธรรมะสามข้อในเบื้องต้นที่อาตมาภาพ ได้ยกขึ้นเป็นบทอุเทศนำไปปรับใช้ก็คือทำง่ายๆก็คือการไม่ทำความชั่วการทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้ผ่องใสอันนี้ก็เป็นสิ่งง่ายๆที่ทุกคน สามารถที่จะทำได้ ดังนั้นแล้วในวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนจงตั้งใจทำความดี ให้ทุกๆวันนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันที่สำคัญวันใดวันหนึ่ง ขอให้ทุกคนตั้งใจทำความดีในทุกๆวัน ขอให้ทุกคน อย่าได้รอให้ถึงวันมาฆบูชาหรือว่าวันวิสาขบูชา หรือว่าวันอาสาฬหบูชา จะต้องเข้าวัดกัน อันนี้ก็สามารถที่จะ เข้าได้ทุกๆวัน ไม่ต้องรอให้ถึงวันสำคัญวันใดวันหนึ่ง บางคน บริจาคเงินสร้างโบสถ์สร้างศาลาเป็นแสนเป็นล้าน มาวันเดียว ก็หายไปเลยไม่เคยเข้าวัดอันนี้ก็ ถือว่าเป็นการ ขาดทุนแห่งชีวิต เป็นการขาดทุนแห่งชีวิตบริจาคเงินมากมาย เพื่อสร้างวัดสร้างวาแต่ไม่ มาเข้าวัด มาแค่วันเดียวตอนวันบริจาคอันนี้ถือว่าเป็นการขาดทุน นะครับขาดทุน เมื่อท่านทั้งหลาย เข้ามาวัดแล้วก็ พยายามสร้างบุญสร้างกุศล วัดวรจรรยาวาสแห่งนี้ก็ทุกวันนี้ หลวงพ่อเจ้าวาด ท่านก็มีวิสัยทัศน์ นะครับตอนนี้กำลังสร้างศาลา หลังใหม่อยู่นะ ทุกคนก็ช่วยกันบริจาคจนเป็นรูปเป็นร่าง ท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่ต่อไปก็จะมีการปฏิบัติธรรมถือศีลอุโบสถต่างๆเมื่อทุกท่าน ช่วยกันบริจาคแล้วก็พยายามเข้ามา ใช้ประโยชน์ ช่วยกันบริจาคแล้ว ก็พยายามเข้ามาช่วยกันใช้ประโยชน์ ในศาลาแห่งนี้ให้มาก สร้างใหญ่โตแต่ไม่มีคนใช้ก็เกิด ไร้ประโยชน์ นะครับ ก็ถ้าเสร็จแล้วก็พยายามขอให้ทุกคนเข้ามาวัด เข้ามาวัดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จบลงในวันนี้ อาตมาภาพ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจง รักษาตัวรักษาใจ นะครับรักษาตัวรักษาใจไม่ว่าจะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งวิกฤตใดวิกฤตหนึ่งทุกวันนี้ ไม่ว่า โรคโควิด -19 จะอยู่กับเรา หรือว่า จากพวกเราไป ในวันใดวันหนึ่งนะครับก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิต